สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านมื้อนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามากิน ลาบหมูครับแล้วก็ไอ้หมกหน่อไม้ใส่หมูครับแจ่ว ผักไอ้กาดดอก ลวกครับลวกแตงครับ มาเด้อพี่น้องตั้งแต่แล้วก็สปป.ลาวพี่น้องที่งานต่างประเทศครับพี่สาวต่างประเทศพี่สาวอยู่กรุงเทพครับทีมงานเอ็กซเรย์ครับแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านครับมากินนำกันครับพี่น้อง มาพี่น้อง กับข้าวเหนียว ฮ้อนๆ มื้อนี้ก็มากินอยู่หม้องเก่าครับ ไปไสยังบ่ได้ตรงนี้มันเขียวหม้องกอไผ่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับก็จริงๆเจเจขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับพี่น้อง คันผมลงคลิปแล้วมันจะไปเด้งอยู่หน้าจอของพ่อแม่พี่น้องครับ ขอบคุณครับ พี่น้องมาลาบหมูครับ อืม หมกหน่อไม้รอบนี้หมูหลายพี่น้อง อืม สำหรับไม่ได้คุยครับ อืมซื้อเพิ่นมา หมูมาแซ่บอยู่พี่น้อง ตอนให้เวลาอากาศมันเย็นเนาะ ยี่สิบสององศาพี่น้องบ้าน อืม หนังคือเงี้ยวะครับเพื่อพี่พี่น้องครับ หมูหน่อไม้ เจ็บปากความพี่น้อง ปากเป็นหอยในครับ หนังเพิ่นก็ใหญ่โพด เดี๋ยวฟังแล้วพี่น้อง อืม อืมเห็นบ่ เดี๋ยวต้อง มาต้องมาละ จะหนังหมูพี่น้อง หมูก็พอกินอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ ลาบหมู แต่ว่า นี่ว่าโอ้หน้าซองอืม หมกหน่อไม้แซ่บกว่า เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง มีแต่หนังหมูครับพี่น้องหมู แบบหลายไม่กุดพี่น้อง จับไปเรีย อ๋อโอเคครับมื้อนี้ก็มานั่งกินข้าวอยู่หม้องกอไผ่ครับมีลาบหมูมี หมกหน่อไม้ใส่หมูครับแล้วก็แจ่ว อ่าก็มีหมกแตงครับผักกาดดอกลวกนะครับ นี่ครับ กอไผ่เขียวๆนะพี่น้องนะยังนั้นก็สิมาลวกออก แล้วจั่งใดก็นั่งกินหม้องเก่านะครับ แดดส่องแล้วพี่น้อง โอเคครับ เพราะฉะนั้นเจเจขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับ เจเจขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมและกดติดตามเจเจมาโดยตลอดขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วเจเจขอลาแล้วครับ สวัสดีครับ